สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ เมนูแนะนำนะคะ ขนมจีนนะคะน้ำยาป่านะคะลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นนะคะกับตีนไก่นะคะ พร้อมผักนะคะพร้อมผัก นี่นะคะ พร้อมผักนี้ ถั่วแดงนะคะโหระพา แล้วก็ถั่ว แล้วก็พร้อมพริกป่นนะคะพร้อมพริกป่นนะคะ เรามาเทน้ำยานะคะใส่ลงไปในขนมจีนนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะแล้วก็ใส่ผัก ใส่ถั่วผักกาดนะคะสีแดงลงไปนะคะ สีแดงนี้ลงไปนะคะ ค่ะเราจะราดด้วย มีผักเยอะๆก็จะอร่อยมากนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่พริกป่น นี่ค่ะ ใบโหระพาสดนะคะ ไม่ได้ใส่สารนะคะอันนี้เราก็มาตักนะคะ น้ำยาป่านะคะนี่นะคะน้ำยาป่านี้ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ราดลงไปค่ะ น่าทานมีเลือดด้วยนะคะเราใส่เลือดลงไป ค่ะ ยกเทได้เลยนะเนี่ย นี่นะคะพร้อมผักเลยนะคะ อร่อยไม่ต้องบอกนะคะเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ยกเทน้ำเลยนะคะ เทน้ำทั้งถ้วยนี่เลยค่ะ น้ำยาป่าตีนไก่ลูกชิ้นนะคะ นี่แค่นี้แล้ว ผักที่เหลือเราก็เอามาชิม เราก็เติมแต่งด้วยพริกป่นค่ะ ก็จะได้อาหารที่อร่อย ขนมจีนที่อร่อยไปแล้วจ้า นี่นะคะ พร้อมพริกป่นและผักนะคะ ผักนี่จ้ะ นะคะ นี่เลยค่ะ ขนมจีนนะคะ น้ำยาป่าตีนไก่ลูกชิ้นนะคะ อร่อยอร่อยนะคะของเรานะคะ นี่แหละค่ะมาชิมกันได้เลยจ้าพร้อมผักนะคะพร้อมผักไปด้วยนะคะนี่ค่ะ พร้อมผักไปด้วยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะอย่าลืมนะคะมาทานขนมจีนน้ำยาป่าของเราลูกชิ้นนะคะกระตีนไก่เปื่อยๆกับเลือดนะคะเราจะใส่เลือดลงไปนะ นี่นะคะ นี่โหระพาหอมๆเลยนะคะ ค่ เผ็ดๆเลยค่ะ เผ็ดๆเลยค่ะ ก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ อย่าลืมกินขนมจีนน้ำยาป่านะคะ ตีนไก่ลูกชิ้นค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ